อย่าตกเป็นเหยื่อของคนขี้นินทา คนที่ขี้นินทาเป็นได้แค่คนที่อยู่ข้างหลังเราค่ะ เพราะเวลาที่เขานินทาเขาชอบพูดลับหลัง ยังไงคนกลุ่มนี้นะคะ ไม่มีทางที่จะเดินนำหน้าใครได้ เพราะชีวิตติดอยู่กับข้างหลัง ติดอยู่กับการจับผิดคนอื่น แต่ไม่เคยได้รู้ว่าตัวเองไปข้างหน้าได้หรือยังนะคะ จะเอาความรู้สึกดีๆของเราค่ะ ไปแลกกับการนินทาที่ไม่มีคุณค่าอะไรกับชีวิต เพราะที่เขานินทาเรา เขาอิจฉาเรา เขามีดีสู้เราไม่ได้ เขาสู้เราไม่ได้สักเรื่องหนึ่งเขาถึงนินทาเรา พี่หญิงอยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาประสบความสำเร็จ เราลองสังเกตดูไหมคะว่า คนที่ เขาประสบความสำเร็จเหล่านี้เขาไม่มีเวลาหรือไม่มีชั่วโมงไหนเลยที่เขาคิดจะเอา ไปนินทาคนอื่น เขาจะไม่นินทาคนที่รู้สึกว่าด้อยกว่า แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนนินทา นั่นหมายความว่าคนที่นินทาเราค่ะ ได้ตัดสินไปแล้วว่าเราเหนือกว่าเขาในทุกๆด้าน ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรมาก อย่าให้คำนินทาค่ะ มาทำให้ความก้าวหน้าของเราเนี่ยต้องหยุดชะงัก เราจะทำอะไรได้ดีอยู่ที่ฝีมือ แล้วก็อยู่ที่ความคิดของเรา 100% ไม่ได้อยู่ที่ลมปากของใคร หรือไม่ได้อยู่ที่ความคิดของใคร จำไว้นะคะว่าไม่มีใครทำให้เราตกต่ำหรือไม่มีใครสามารถทำให้เราดีขึ้นได้ ถ้าเราไม่อนุญาตให้คำพูดเหล่านั้นค่ะ มามีอิทธิพลกับเรา คนที่ชอบนินทาคนอื่น ส่วนใหญ่คนพวกนี้จะไม่มีเวลาในการพัฒนาตัวเอง เมื่อไม่พัฒนาตัวเองก็สำเร็จสู้คนอื่นไม่ได้ พอทำดีสู้ไม่ได้ก็ใช้ลมปากสู้ฟาดฟันเพื่อทำลายคนอื่น คนพวกนี้นะคะ เขาจะรู้สึกร้อนรน เมื่อเห็นเรามีความสุข เขาจะรู้สึกไม่ดีในเวลาที่เราประสบความสำเร็จมากขึ้น ดังนั้นหน้าที่ของเราคือไม่จำเป็นต้องไปฟาดฟัน ไม่จำเป็นต้องไปเอาคืน ไม่จำเป็นจะต้องไปแก้แค้น ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดอะไรมากสำหรับคนกลุ่มนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันจะทำให้เราค่ะไม่มีความสุข แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำให้ตัวเรามีความสุขมากพอ ยิ่งเรามีความสุข คนขี้นินทายิ่งร้อนรน จงเอาชนะคนขี้นินทาด้วยการทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จให้มากขึ้น พี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ